ANDORA-L เก้าอี้นวดไฟฟ้าปรับนอนได้ มาพร้อมระบบลิฟต์เพื่อช่วยพยุงตัวเมื่อต้องการลุกยืน ควบคุมการทำงานด้วยรีโมทคอนโทรล เบาะและพนักพิงบุฟองน้ำ นุ่ม แน่น สปริงตัวดี หุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพดี มีที่วางแก้วน้ำและช่องใส่ของด้านข้างซ้ายขวา มาพร้อมระบบนวดแบบสั่น แปด จุด ควบคุมง่ายด้วยรีโมทคอนโทรล เลือกโหมดการสั่นได้ตามต้องการ ช่วยให้ผ่อนคลายเมื่อต้องการพักผ่อน ขนาดเก้าอี้ กว้าง แปดสิบหก เซนติเมตร ลึก แปดสิบเจ็ด เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยแปด เซนติเมตร ยูโรเดคอร์ สร้างสรรค์ความแตกต่างที่เหนือกว่า